วันนี้ก็มาประกันตัวค่ะแล้วก็มารับทราบข้อกล่าวหาค่ะบรรยากาศข้างในรเป็นไงคะว่าโล่งเรียบหรืออะไรไหมอืมจริงๆไม่เครียดแล้วก็ไม่กดดันเลยนะคะที่กดดันจริงๆคือก่อนมามากกว่าเพราะว่าก่อนมาเราเจอข่าวเยอะไม่ว่าจะเป็นข่าวว่าทําไมไม่มางานเพื่อนหรือว่าข่าวหนีออกนอกประเทศบ้างหรือว่าข่าวออกบอกว่าจะไม่กลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ มื่อเช้าพอลงเครื่องมาก็ตกใจเพราะว่าตอนนั้นก็บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าอย่าเพิ่งถ่ายนะคะเพราะว่าคือตอนนั้นเราทราบว่ามันจะมีมันมีกฎหมายที่ดูแลเรื่องของการสิทธิส่วนบุคคลที่ว่าถ้ายังไม่สะดวกให้ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยะก็บอกเจ้าหน้าที่ว่าทางตมบอกว่าอย่าเพิ่งถ่ายแต่ก็ไม่คิดว่าตมจะถ่ายแล้วก็มาส่งที่พี่สื่อแต่หนูไม่ได้โกรธนะคะหนูก็โอเคแต่เพียงแค่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นคนธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นถูกกล่าวหาแล้ววันหนึ่งเขาถูก บอกว่าเขาไม่ได้ผิดมันก็จะกลายเป็นตราบาปเขาไปตลอดชีวิตแต่อย่างอนาเนี่ยอนาอยู่ในสื่ออนาพูดได้ตลอดสมมติว่าวันหนึ่งศาลบอกว่าไม่ผิดอนาก็มาพูดได้ค่ะเพราะเราแค่ไม่โอเคเพราะข้อหานี่ปฏิเสธหรือรัลครับในข้อหาที่ถูกกล่าวหาใช่ไหมฮะปฏิเสธค่ะปฏิเอธท้อหาเราก็แจ้งผิดข้อหาทั้งหมดทั้งหมดมีศาลศาลข้อหาครับหนึ่งก็คือใช้เงินประกันตัวเท่าไหร่เจ็ดหมื่นห้าครับข้อหามีอะไรบ้างคบข้อหามีชอบโกงประชาชน ร่วมกันเป็นเจ้ามือ,อพนันสลากกินล่วแล้วก็นําข้อมูลเอาไปเช็คเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ครับผมสรุปแล้วแอนนามีความเกี่ยวข้องอย่างไรกับพวกปริเลอต์รี่บ้างแอนนาเป็นพรีเซนเ,เตอร์ค่ะแล้วก็ต้องขอโทษพ่อแม่พี่น้องชาวไทยด้วยที่หลายๆคนเข้าใจว่าแอนนาเป็นซีอีโอนะฮะต้องบอกก่อนว่าแอนนาถือว่าจ้างมานะฮะตรงนี้ก็คือไม่ว่างานอะไรอ่ะแอนนาก็รับอย่างเต็มที่แล้วก็ทําอย่างเต็มที่มาโดยตลอด คือยืนยันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทนี้เป็นแค่พิลิสเตอร์แค่มาเป็นโฆษณาเขาเฉยใช่ไหมได้รับค่าจ้างไม่ได้เป็นผู้เล่นนะครับถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องในฐานะด้วยเป็นพิลิสเตอร์ได้ค่าจ้างเท่าไหร่ในสัญญาระบุว่าเดือนละหนึ่งแสนครับเดือนละหนึ่งแสนนะครับในในหน้าที่พิลิสเตอร์ของแอนนานอกจาทำหน้าที่ทำหน้าที่ยังไงบ้างอธิบายได้ไหมก็แอนนามีหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะฮะในส่วนของการประชาสัมพันธ์ให้คนรู้จักบริษัทโชคดีลอตเตอรี่เพราะว่าตอนนั้นที่ ประชาสัมพันธ์กันตอนมกราเนาะตอนนั้นก็ก็ยังไปขึ้นเรือล่องเรืออยู่เลยอะค่ะเพราะในเรือล่เราเข้าในเกือล่องตามกฎต่อควนมริมตัดหรือว่าเราเราเราู้จักกับยุบของทำไมาต้องต้องเล่าให้ฟังอย่างตรงนะฮะว่าตัวอนาเองเนี่ยคืออนาไม่ได้มองว่าธุรกิจนี้ผิดกฎหมายแล้วอนาก็ไม่เคยคิดว่าเนี่ยมันเป็นสลักทิปเพราะถ้ามันเป็นอย่างจริงจริงเนี่ยอนาจะไม่ทําแน่นอนเพราะว่า พี่พี่ก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าตัวนาเวลานาไปออกรายการทอล์หรือทําอะไรต่างๆเนี่ยมันได้มากกว่า1นึ่งแสนอยู่แล้วถ้าต้องมาทํางานที่ผิดกฎหมายหรือว่างานที่มันไม่ถูกต้องแล้วได้ในราคา1นึ่งแสนบาทอ่ะมันไม่มีใครโอเคอยู่แล้วถ้าพูดตำหลักความเป็นจริงคืออันนี้ก็ยืนยันหาะยืนยันในเจตนาบริสุ์ของตัวเองเลยว่าเราไม่ทราบแล้วเราก็ยืนยันเลยว่ามันเราไม่รู้จะพูดคาไหนออกมาว่าแสนนึงกับการที่เราทําผิดกฎหมายบ้านเมืองเราคงไม่ทําอยู่แล้วค่ะโดยนงกกาากนที่จะให้เรา เป็นตเตอร์เขาขายในราคาเท่่ับาทว่ยของต้นสีรับตารีแปดสิบบาทค่ะแล้วเราทราบไหมครับว่าราคาแปดสิบบาทราคาส่งมันก็มาแปดมันก็คือจะมากกว่าแปดสิบบาทแล้วทำไมถึงในส่วนของดีเทลตรงนี้นะต้องบอกตรงๆเลยนะฮะว่าอนามีหน้าที่ในส่วนการประชาสัมพันธ์หรือว่าในส่วนของการเผยแพร่บริษัทในดีเทลลึกๆในเรื่องของราคาต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยอนาแทบจะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอำนาจ ตรงนี้ด้วยซ้ำเราแทบจะไม่รู้เลยว่ากําไรเท่าไหร่หรือทุนเท่าไหร่เพราะว่าเราก็ทําในหน้าที่ที่เราได้รับมาค่ะตรงนี้เรามีเอกสารทั้งหมดตอนน้เราอะไรที่ของเราีกรรมการการจัดตั้งบริษัทตอนแรกเริ่มต้องพูดอย่างนี้ค่ะว่าตอนแรกเริ่มเลยที่จะจัดตั้งบริษัทเนี่ยทางบริษัทก็ถ้าถามมาว่าถ้าไอ้นาเป็นเพิเตอร์เนี่ยมันอาจจะดูแบบไม่เท่าไหร่ อาจจะดูคนไม่รู้สึกว่าอยากซื้อแต่ท้านาเนี่ยมารับบทเป็นแบบว่ามันเป็นซีอหรือว่าเป็นเจ้าของเนี่ยคนน่าจะให้ความสนใจมากกว่าซึ่งตัวนาพูดตรงนะฮะนาอยากเป็นเจ้าของอยู่แล้วเพราะว่านาชอบลอตเตอรี่ตัวนาเองเนี่ยซื้อลอตเตอรี่หรือซื้อหวยใต้ดินเมื่อก่อน,นอันนี้พูดตรงนะฮะซื้อหวยใต้ดินเนี่ยนกว่านี้เพิ่งมาเลิกซื้อกันมาซื้อลอตเตอรี่นี่แหละค่ะดังนั้นเนี่ยคือพอเขาบอกว่า นาจ้างนาเน,นี่ยหนึ่งแสนบาทมาทําหน้าที่นี้เราก็แฮปปี้เรารู้สึกว่าตอนพูดตรงๆนะพี่เมื่อก่อนหนูเป็นนี้รายวันร้อยเลยยี่สิบคือแสนให้หนูทําอะไรหนูก็ทําแต่ถ้าผิดกฎหมายหนูไม่ทําเพราะว่าอะไรที่ผิดกฎหมายมันไม่มคุ้มกับการที่เราอยู่ตรงนี้ขั้นตอนการจดทะเบียนเนี่ยต้องใช้บุคคลบีคคนเวนนาขั้นตอนที่จดจัดตั้งบริษัทแ่ยต้องใช้บุคคลสี่คนสามหรสามคนเขาเลยมาขออะไรขอความร่วมมือขอความร่วมมือเราไปนะ เขาให้คำตอบว่ายังไงบ้างคําถามว่าอะไรนะคะได้คุยเปนการกรตุ้นหังเรามีการถามตลอดอคุณพี่เชื่อไหมเวลามีข่าวหรืออย่างเงี้ยหนูว่าคือคนแรกที่โดนถามหนูจะโดนตลอดว่าแอนนาสลัดทริปไหมเป็นมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นวันที่เกิดปัญหาเนี่ยหนูคือคนแรกเลยนะพี่และหนูก็โทรถามตอนนั้นอยู่อยู่อยู่เมืองนอกอยู่ปารีสถ้าจำไม่ผิดหนูก็โทรกลับมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นคะก็ยังให้พุดเดน้ลมาสารว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาก็บอกว่ามันมีปัญหาภายในนิดหน่อยก็ต้องมีการคือมีคนมาขายสลากอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ไม่เอาสลากมาให้ตรงนี้เราก็รับทราบเราก็บอกว่าเงีนยพี่ต้องรีบจัดการนะเพราะว่าหนูเนี่ยไม่ทราบแล้วหนูก็ต้องมานั่งรับหน้าก็บอกเขาไปแบบนี้ค่ะก็คือเหมือนว่าเราเนียสวมเป็นมีอโปแต่งจริงแล้วคุณไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างถูก้คุณพี่หนูต้องพูดอย่างนี้น,นะว่าเวลาคุณพี่ไปพาดหัวข่าวเนี่ยเมื่อเช้าหนูเสียใจมากเลยโรคพาสนามบินอันนี้อันนี้เรื่องแรกก่อนฮะ จริงๆไม่ได้ลวงพาสนามบินนะหนูว่าประสงค์ที่จะมาด้วยตัวเองแล้วตำรวจอะ่ะคือถามว่ามาเยอะก็ดีใจที่มากัน8ปดคนแต่ตัวหนูเองก็มาคนเดียวหนูก็ตกใจนิดนึงอะไรเงี้ยเวลาพาดหัวข่าวช่วยหนูหน่อยนะคะพี่ไม่ได้ล่วงพาสนามบิน <c oughs> คือไอน,นาม,มาด้วยตัวเองตั้งแต่เนี่มากี่เ,เลยครับอ่าตั้งแต่เดินพิจิกาไป <c oughs> ไปลายเดินพศจิกาค่ะ สอบถามเดือนมาพักราจนถึงปัจจุบันน,นี่ใช่ไหมใช่อีพีดีพีเอ่ะเรายัางพาใจจะเอาต<อ><อ>ำรวจรือสื่อมวลชนที่เอาภ<อ>าพม<อ>าไปลงมางหนูไม่เอาผิดหรอกพี่คนด่านหนูเป็นพันเป็นร้อยในในโซเชียลอ่ะโดยที่เขายังไม่ได้รู้เลยว่าหนูผิดหรือถูกหนูภัยทุกคนเลยนะอย่างวันก่อนหนูโดนด่าว่าหนีตูดบานอดีตโสเพณีคือต่อให้หนูจะเป็นอดีตเป็นอะไรก็ตามอ่ะหนูก็มองว่าไม่ควรจะเอาเรื่องแบบนี้มาสาตอบย้ำในตัวหนูมันไม่มีใครอยากอยาก เอาตัวเองมาถูกย่ำยีซ้ำๆหลายๆครั้งหลายคนก็บอกว่าอนาฟ,อฟอ้องสิฟ้องเสียนะไม่ฟ้องไม่ฟ้องเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราต้องฟ้องเราต้องพอยหยีคนถึงจะจบอนามองว่าอยากให้อนาให,ให้อภัยกับทุกๆคนที่ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ด่าหรือว่าบางบางท่านที่เขียนคอมเมนต์ที่มันแบบเป็นเชิงเหยียดเพศหรือว่าเหยียดอาชีพอนามองว่าวันนี้อนาให้อภยัอยค่ะแต่ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกซ้ำๆเพราะว่าสังคมไทยควรจะก้าวผ่านเรื่องแบบนี้ได้แล้ว การเป็นกระเทยไม่ได้ผิดการเป็นโสเภณีก็ไม่ได้ผิดมันอาจจะผิดกฎหมายนะแต่สาหรับความู้สยานะว่ามันไม่ได้ผิดวันนี้ก็มีการเกิดขึ้นกระทบกับอาชีพเราาูต่อเล่นรวมไยอะไรอย่างเงี้ยหนู่าไม่เสีเรื่องเรื่องเหยียดเรื่องอะไรพรานีั้นหนูไม่ได้ซีเรียสนะว่ามันจะกระทบกับการงานแต่หนูซีเรียสเรื่องว่าหนูมีลูกตัวหนูเองอะหนูมีลูกุ่นหนูหกขวบแล้วแล้วหนูไม่อยากให้ลูกหนูมันอ่านข่าวแม่ตัวเองว่าอ๋อแม่แบบแม่หนีคดีหนูหนีตุดบานแบบเข้าใจใช่ไหมฮะ คือความรู้สึกของลูกอ่ะวันนั้นโทรหาลูกแล้วลูกบอกว่าใครทําแม่ทำไมแม่ต้องร้องไห้คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบทําไมเราเจ็บอ่ะมันไม่เห็นเจ็บเลยแต่ทาไมเวลาที่ลูกเราพูดเหมือนเรารู้สึกเราเรากลับรู้สึกว่าเราเจ็บค่ะสรุปว่าอย่างเป็นซีอีโอเราก็คือเป็นแค่ซีอีโอปลอมไม่ได้ทราน้าทด่เป็น c ี n เซนเตอร์ับบทเป็นซีเซนเตอร์ดีกว่าค่ะถ้าบอกเป็นซีอีโอปลอมมันดูเป็นแบบว่าดูเป็นแบบแปลกอย่างของปุนตาเอ็นนาเขาดู ว่าทำหน้าที่ติช่าเตอร์แต่ว่าทำเกินหน้าที่ติช่าเตอร์แค่บอกอนาคตไม่ได้ได้พูดถึงเรื่องวัตถุหน้าที่เกินไปหรือเมล่อไม่ครับไม่มีครับไม่มีเพราะเราเราจะก็มีชื่อเป็นกรรมการใช่ครับผมอย่างวันนี้ดีกว่าค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่เอ็นนาประังตัวหรือยังไงวันนี้ก็ยอมรับตามตรงนะครับว่าเสียใจมากเมื่อเช้านี้พอรู้ว่าตัวเองโดนถ่ายคลิปเพราะว่าก็ต้องยอมรับตรงว่าตอนลงมาจากเครื่องอะมันมีหลายๆคนที่เดินมาพร้อมเรา แล้วเราก็เกรงใจว่าคนที่อยู่ในคลิปที่เขาโดนติดไปด้วยเนี่ยบางที mm hmm. เขาอาจจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเพื่อแนแอนนาหรืออะไรแบบเนี้ค่ะ mm hmm. ก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องสําคัญนะสาหรับสิ่งที่กฎหมายที่พีดีพเอออกมาเนี่ยค่ะมันเป็นการคุ้มครองสิทธิ์แล้วแอนนาก็ไม่คิดว่าแอนนาจะถูกถูกคามจากเจ้าเจ้าหน้าที่ของรัฐเพราะว่าแอนนาถามเจ้าหน้าที่ว่าอันนี้เป็นการถ่ายเพื่อที่จะเอาเอาไปทํอะายถ่ายถ้าถ่ายออกสื่อเนี่ยบอกนูก่อนนะ หนูจะได้หลบอย่างน้อยเนี่ยติดเราคนเดียวไม่เป็นไรแต่พอติดคนอื่นเพื่อที่เป็นผู้โดยสารลงมาพร้อมเราอะพี่พี่เขาใส่ใช่ไหมว่ามาพอมันเป็นคนอื่นปุ๊บเนี่ยเราทําให้คนอื่นลําบากโดยที่เขาไม่ควรจะต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้มันก็รู้สึกไม่ดีอะค่ะอย่างวันนี้ก็มีการะปิดตัวด้วยเรื่องหน้าางคดีหลังจากนี้นะคะจะยังไงต่อคะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะหลังจากนี้เราก็คงรวบรวมพยานหลักฐานนำเสนอพนักงานตำรวจได้ีที่มาเมื่อไหร่ยังไม่ได้นานค่ะเรื่องของติ๊กเตอร์หลังจาก จริงๆยกเลิกไปนานแล้วค่ะแอนนาต้องเล่าอย่างนี้ค่ะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องของเพื่อนแอนนาแอนนาไม่มีจิตใจที่จะทํางานตรงนี้แอนนาก็แจ้งกับทางบริษัทไปว่าเราขอยุติบทบาทตรงนี้จริงๆเรายุติมัตั้งแต่เกิดเรื่องแล้วนะคะเพราะว่าพี่ๆจะสังเกตได้เลยว่าแอนนาไม่ได้รับงานรีวิวเลยไม่ได้ทํางานอะไรเลยตั้งแต่เกิดเรื่องมีแต่ไลฟ์สดขายของของตัวเองซึ่งหลายคนถามว่าทําไมต้องไลฟ์สดขายของชีวิตยังต้องเดินต่อไปค่ะ ขนาดวันที่พ่อเลี้ยงตายอ่ะก็ยังต้องมานั่งไลส่สดไข่ของอยู่เลยําม่มยาได้เล้ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้ขอยืนยันนะคะว่าในช่วงพี่น,นาแบบซัปเปร์มากหนักมากกินางานอนหลับแบบจาก2เมตรเป็น6เมตรแล้วก็คือพี่นา,าปรึกษามาตรวจว่าไมยาฉันฉันไม่อยากทาแล้วแม้กระทั่งทํางานอะไรก็รอ,อยากหยุดทุกอย่างพี่นาเลยตัดสินใจว่าเฮ้ยเราเรา,เราจะต้องแบบค่อยๆถอนตัวเองออกมาเพราะว่าตอนนี้ฉันไม่ไหวแล้วเรื่องเรื<ช>่องต,ตลตเตรีเนี่ยไอนาย,ยุดมาตั้งแต่ตอนที่เกิดเรื่องโช่อันนี้พูดตรงๆนะฮะพุดเดิ้ลจะรู้พุดเดิ้ลจะเป็นคนไี้ร เคลียร์รื่อง,งานทุกอย่างใช่เพราะว่าเพราะว่ากับกับทางที่ที่มีข่าวที่บอกว่าพนามีการแบบว่า,าไปต่างประเทศโดยที่ไม่มีการบอกกล่าวจากช่องคือจริงๆแล้วว่าเรามีการบอกกล่าวจากทางช่องเพราะว่าพุดเดิเนดูแลพี่นาเนี่ยทัคิวงานทุกอย่างดูแลเรื่องส่วนตัวด้วยดูแลเรื่องงานดูแลเรื่องอะไเป็นผู้จัดการของพี่นานี่แหละเออเรามีการคุยกับทางช่องช่องแปดก็คืออนุมารว่าอ่ะโอเคเมื่อเมื่อพี่นาอยากจะพักผ่อนหรืออยากจะไป เที่ยวที่ต่างประเทศทางช่องก็อนุญาตมีการอนุญาตกันประมาณหนึ่งเดือนค่ะเพราะว่าเพราะว่าเพอร์พิเนาเนี่ยต้องทารายการสดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์คือเราจะมาอยู่ดีๆเราจะมาบินปุบปั๊บดอย่างเงี้ยู่ดีจะมาบินไม่ได้ต้องล่วงหน้าใช่ค่ะซึ่งหลายคนบอกว่าเนี่ยรู้ตัวว่าจะโดนจับก็เลยบินหนีคืออนาต้องเล่าอย่างนี้ค่ะอนาใช้ยานอนหลับเนี่ยก่อนหน้านี้สองสามเมตรเราใช้เป็น6เมตรแล้วเราก็บวกกับช่วงนั้นติดโควิด ก็มาปรึกษากันในกลุ่มว่าเราจะทํายังไงดีกับเรื่องนี้ก็เลยคุยสรุปว่าจะพยายามไม่ใช้ยานอนหลับแล้วก็ไปพักผ่อนก็เลยแพลนไว้หนึ่งเดือนซึ่งพอเราไปต่างประเทศก็เลยกลายเป็นพอมันเกิดเรื่องนี้พอดีมันก็เลยกลายว่าหนีแค่ดีไม่กลับมาแล้วเนี่ยวันนี้ก็ยังกลับมาเห็นไหมคะว่ากลับมากลับมาต่อสู้เพราะว่าคดีะอะอนามองว่า่งี้นะคะอนามไม่มีเจตนาอนามไม่มีความคิดที่จะหลอกลวงผู้บริโภคดังนั้นอนามไม่มีความจำเป็นต้องหนี สนีททำไมในเมื่อเราไม่ได้มีเจตนาหรือไม่มีความประสงค์ที่จะทําแบบนั้นแต่แรกตอนนี้กังวลเรื่องอะไรมากที่สุดอะไรนะกังวลเรื่องเรื่องข่าวค่ะหนูพูดตรงๆกังวลเรื่องข่าวเรื่องแรกรวบพาสนามบินเรื่องสองวันนี้อีกค่ะแบบว่าแอนนาโต้ปัดเป็นซีอปลอมอะไรแบบเนี้ยตัวแบบนี้มากๆคือขอพี่ๆคือพี่ๆสื่อทุกคนเมตตาหนูหน่อยนะอนาอยากให้ลงไังไงคือลงไปเลยพี่ลงอะไรลงไปเลยแต่ว่าแบบ รวบเขามารวบคาสนามบินคือหมายความว่าไอ้นันหนีแล้วอยู่ดีๆตำรวจไปจับแล้วรวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่นี้คือเราแจ้งล่วงหน้าวันหนึ่งใช่คืออยากจะพูดอะไรนิดนึงนะคะเพราะว่าเมย่าเองอะมาถึงตอนที่คุณแม่อยู่ที่สถานีตำรวจน่นะคะแล้วคือภาพที่ออกมาค่ะตั้งแต่การที่รวบออกมาหรือว่าภาพต่างๆที่ได้เสพข่าวอะค่ะคนที่เฟอร์ที่สุดหรือว่าคนที่เสียใจมากที่สุดอะวินาทีที่แม่เจอหน้าเมย่าคือแม่ร้องไห้แลววินาทีที่แม่เห็น ลูกตัวเองแม่ก็รู้สึกว่าร้องไห้ซึ่งแบบว่าพี่นาเองอะค่ะเขาต้องต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่ามันเริ่มตั้งแต่การที่พ่อเลี้ยงเสียแล้วเขาจะต้องเป็นเสาหลักดูแลคนทั้งครอบครัวมา20กว่าคนเนาะทั้งทั้งตะปูเลยอะค่ะแล้วทีนี้มันก็มาเกิดเหตุการณ์มาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ข่าวมันก็หนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆคือเมย่าอยากให้พลาดพลาดขข่าวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ให้นึกถึงของคนเป็นแม่กับลูกด้วยแต่หนูอบคุณพี่พี่สื่อนะ99%ดีหมดเลยอันนี้99%เลยนะ ว่าอ่านข่าวมาพี่พี่สื่อคือน่ารักมากดีกับหนูมากจะมีแค่แบบน้อยมากที่จะแบบว่าพลาดหัวข่าวเหยียดเพศเหยียดอาชีพคือขอแค่นั้นขอแค่เรื่องเดียวค่ะอย่าอย่าเหยียดเพศอย่าเขียนว่านายแอนนาหรือแบบอะไรที่มันเหยียดเราอะาค่ะ้องแอนนาหน่อยค่ะว่าการเป็นพรีเซนเ,เตอร์ของเราเนี่ยไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับการไปขายลอตเตอรี่ผิดอะไรใช่ไหมตรงเนี้ยแอนนาจะไล่ฟังเลยว่าตอนแรกมันมีข่าวถูกไหมฮะที่เกี่ยวกับเรื่องเองินเรื่องทอ,องรวยผิดปกติ ตอนเป็นนี่รายวันเราละยี่สิบไปไหนกันหมดตอนส่งรายวันเนี่ยกู้เงินมาส่งรายวันส่งแชร์หายไปกันหมดแต่พออนามีเงินแค่สองล้านสองล้านเนี่ยรวยผิดปกติกระเป๋าแบรนด์เนมอนากล้าพูดเลยนะอนานับได้เลยนะในกระเป๋าในใน,ในบ้านมีกี่ใบคือถ้าเทียบกับคนอื่นเนี่ยอนามีน้อยด้วยซ้ำแต่กลายเป็นว่าเรารวยผิดปกติแล้วก็ไปโยงกับว่าขายลอตเตอรี่ทิปจะไม่รวยได้ยังไงอนากลายืนยันเลยค่ะว่าเอาระบบวีลิสเนี่ยมาแก็มากลาบหรือว่านาขายของเนี่ยเช้าเย็น ขายจนคนด่าว,ว่าทําไมไม่เคลียร์คดีก่อนทําไมไม่เคลียร์ให้คดีจบแล้วค่อยออกมาขายของไม่ได้ยังต้องขายของอยูใ่ในทางการที่เขากำลังกวาดล้างลอตเตอรี่ออนไลน์<ช>มีการรับซื้อต่อทำไมเราถึงมั่นใจในการที่จะรับเป็นที่เติเติมค่บอ่าพียงคิดตีอันดูถามพี่พี่สื่อ,อพี่สื่อทุกคนเลยนะคะว่าในขณะที่มีการกวาดล้างลอตเตอรี่ลอลสลากชิปแล้วบริษัทเนี่ยที่เราทํางานเนี่ยเขาขาย เราก็ยิ่งมั่นใจว่าเนี่ยเขาต้องทําตรงไปตรงมาเขาต้องทําถูกต้องพี่เป็นพี่พี่ถูกไหมหนูก็ต้องคิดแบบนั้นแล้วหนูก็ยังมั่นใจว่าเขาต้องต้องทําถูกต้องนะฮะเราเคยมีเ,เราพอทราบก่อนไหมครับว่าการที่เอาเป็นผู้ค้าสลากตัวจิงแล้วมาขายต่อออนไลน์ทอดนึงเงี้ยที่กฎหมายอย่างนนี้เราทราบไหมะแล้วนะครับคืออย่างนี้คร,รับถนะ้าผมเป็นผู้ค้าสลากตัวจีงแล้วเอามาขายต่อให้แพต่อรอมออนไลน์อย่างเงี้ยที่กฎหมายอย่นี้เราทราบไหมฮะ มันต้องแยกเป็นสองเรื่องหนึ่งถ้าขายอยู่ในราคาที่กฎหมายกําหนดมันก็ไม่ผิดนะครับแต่ขายในกฎหมายขายต่อไม่ได้นะครับทำไมครับทำไมถึงขายต่อไม่ได้ครับไม่ขายต่อผมมือไม่ได้นะได้ครับผมก็ได้นะครับกรรมสิทธิ์ของคุณอะคุณซื้อลอตเตอรี่มาคุณจะขายต่อเพื่อนได้ไหมล่ะได้อย่างนี้ครับไม่มีข้อหม้เลยครับแอนนาได้ได้ขายด้วยไหมส่วนฉีกเนี่ยได้ขายด้วยไหมแอนนาไม่มีสิทธิ์ในการขายคุณพี่อย่าบอกว่าสิทธิ์ในการขายเลย สิทธิ์ในการที่จะรู้ว่าวันนี้ขายได้กี่ใบหนูยังไม่มีสิทธิ์ที่จะไปรู้เลยคือเอาแค่สิทธิ์ขั้นพื้นฐานที่หนูควรจะได้หนูยังไม่ได้เลยหนูมีสิทธิ์แค่อะวันนี้เราต้องโปรโมทวันนี้เราต้องประชาสัมพันธ์อันนี้คือสิทธิ์ที่หนูสิทธิ์ที่หนูต้องทำในในสัญญาซึ่งหนูมีสัญญาเซ็นเตอร์แล้วก็ขอบคุณมากหนูมีสัญญาทุกอย่างแล้วก็สัญญายกเลิกพเซนเตอร์หนูก็มีค่ะไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียการขายหวยที่หวยอะไรนี่ต่อยเขาขายได้ มากกว่านี้อีกสยี่สิบล้านใบหนูก็ได้เท่าเดิมค่ะมีแค่ได้ที่ประธาน์ให้บริษัทเท่านั้นใช่ค่ะได้เป็นค่าราชการประชาชนรู้จักโชคดีลอตเตอรี่เท่านั้นใช่โชคดีลอตเตอรี่แหละเราทำก็ชัดเจนนิดนึงครับคนที่จะตกทุเรศสามคนมีอย่างนั้นมีที่ใช่ค่ะมีค่ะ เป็นผู้ร่วมจดทะเบียนคผู้ร่วมจดทะเบียนครับเป็นผู้ร่วมจดทะเบียนมันมีข้อจำกัดกรรมการอยู่แล้วครับข้อจำกัดว่าใครมีอำนาจลงนามบุคคลโดยสัรมันมีข้อจำกัดชัดเจนนะครับเป็นเี่ชื่อผู้จดทะเบียนใช่ไม่ใช่เป็นผู้บริหารไม่มีอำนาจเอเนาครับตั้งแต่เป็นเข่าเดินทางมาถึงที่ไทยอะค่ะแล้วโซเชียลสังเกตเห็นว่าเกอยนาทำไมเปลี่ยนชุดตั้งแต่ตอนเดินทางมา3-4ชุดแล้วแต่เนี่ยเป็นความตั้งใจค่ะ คืออันนี้ต้องขอบคุณชาวโซเชียลมากๆเพราะว่าเราเปลี่ยนชุดถึง4ี่ชุดตอนแรกเราคิดว่าชาวโซเชียลจะมองข้ามเรื่องนี้แต่ชาวโซเชียลก็ยังให้ความสําคัญกับเรื่องนี้ซึ่งอันนี้เป็นความตั้งใจแล้วเรามองว่ามาแบบนี้ที่เขไตใใช่ไหมได้เหรอทั้งชีวิตอ่ะทั้งชีวิตอ่ะแล้วหนูไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีอ่ะหนูก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีหนูก็เลยมองว่านี่มาสแสดงความบริสุทธิ์ให้ตัวเองอ่ะและ้วมาเยอะขนาดนี้ก็เลยเปลี่ยนสีรเี่ย ก็ต้องสี่ชุดค่ะอ๋อเตรียมค่ะไม่ได้อยากย้ายเตรียมค่ะเตรียมย้ายค่ะใช่ยังไงคือนาเลิกกับสามีมานานแล้วแต่ว่านานไม่ได้ออกมาพูดกับสื่อนาเคยบอกครั้งสุดท้ายอะปีสองปีก่อนว่านานเลิกแต่ตอนนั้นคนก็คิดว่าพูดเล่นแต่จริงๆแล้วเราไม่มีเพศสัมพันธ์กันมานานมากแล้วก็เราก็ใช้ชีวิตกันแบบเป็นเพื่อนกันมานานแล้วแล้วเราก็พูดตรงๆเราอยากมีสามีชาวต่างชาติ อยากไปอยู่อเมริกาค่ะแต่ว่าไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่าเพราะว่าก็ต้องดูว่าเราสวยพอไหมแนจะย้ายไปที่เมกาก็คืออนาพูดตรงๆนาอันนี้อสซีเียสนิดหนึ่งแล้วกันอนากินยาลูกซึมเศร้ามาเนี่ยตอนนี้6กเม็ดละแล้วตอนนี้เราผ่าตัดกระเพาะปัญหาตอนเช้าตื่นมาคือฉี่แล้วปัสสาวะเป็นเลือดมันมีปัญหามาจากการไตเราทางานหนักก็เลยรู้สึกว่าเราอะรับตัวเองไม่ได้เวลาที่เราโดนสังคมยิากษาวิจารณ แต่เราไม่รู้ตัวดังนั้นนาาก็เลยคิดว่าถ้าเรายังหยุดแบบนี้ต่อไปทํางานแล้วก็โดนนิพงไปวิจัยอีกต่อไปเราน่าจะตายภายในสามหรืห้าสามเจ็ดวันหรือสิบวันเข้าใจใช่ไหมฮะดังนั้นเราก็หาที่ที่มันแบบไม่มีใครมารู้จักเราแล้วตัดสินเราเราก็ใช้ชีวิตที่มันแบบเรียบง่ายดีกว่าเพราะว่าสามสิบวันที่นาหายไปอ่ะนามีความสุขมากๆเอาว่าเเรื่องนี้จะมีผลกับการรับงานของเราในอนาคตไหมคะว่ามันจะ่สลากหรือสเลย อ๋อไม่รับแล้วค่ะไม่รับงานรีวิวมาตั้งแต่มีเรื่องเรื่องโมอ่ะแต่แต่ว่าจริงๆแล้วก็ยังมีติดต่อมาแทบทุกวันเลยนะครับเพราะว่าคุณดินเป็นคนอยู่ในคิวก็คุณดินก็มีการถามไายก็บอกว่าเออเขาโอเคทาไมกับข่าวที่เกิดขึ้นแบบนี้เขาบอกว่าทางแบรนด์เขาค่อนข้างที่จะไว้ใจในตัวพี่อนนาว่าเขารู้ว่าความจริงเป็นอะไรเขารู้ตัวศักยภาพของพี่อนนามากกว่าว่าพี่นาเนื้อแท้เป็นคนแบบไหนเวลาทํางานแกเป็นคนที่ทํางานเวลาตั้งใจจริงๆค่ะพี่ หลายคนมากเลยเนี่ยวิ่งข่าวแม้สมัยหนูยังเป็นนักข่าวอ่ะรู้จักนิสัยหนูวิแล้วหนูเป็นคนยังไงเนี่ยพี่วาวาเนี่ยตั้งแต่หนูยังเป็นเด็กเลยรู้อยู่แล้วว่าหนูเป็นคนนิสัยยังไงหนูว่าหนูไม่ต้องอธิบายพี่พี่สื่อด้วยซ้ำโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณน้าคะขอถามเพิ่มค่ะตอนนนั้ที่คุณค้าคอนเกิาอ่ะเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็การส่งไปใช่ไหมคะเขาบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะติดต่อ เพราะว่าตัวเขาอะมั่นใจอยู่ว่าพอตาคือต้องเล่าอย่างนี้ค่ะว่าตรงตาเองเนี่ยพี่ตาหนูหนูพูดตรงนะหนูก็เอ็นเนใจพี่ตามากเลยนะเพราะว่าข่าวก็พาดหัวเลยว่าลอบฆ่าบ้านอะคือแต่จริงๆเราไม่ได้ลอบฆ่าบ้านนะเขาเป็นเขาเป็นการแบบพึ่ตาครับมาที่นี่เนี่ยนะครับแล้วก็ให้พอมาให้เขาหาเขาเรียกว่ามาให้เขาเจอจริงแล้วพอมาถึงเนี่ยก็ พี่ตาก็พูดทั้งหมดออกไปนะคะคือตัวนายเองเนี่ยอน,นา้พูดตรงไม่นะก็ไม่เคยพูดเขาจริงตรงนี้จนถึงกระทั่งวันนี้ที่รู้สึกว่าเอยเราต้องพูดแล้วนะเพราะว่ามัน<ๆ>เราจะมานั่งเก็บงึมงามําหรือว่าเก็บไว้คนเดียวอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ก็ต้องพูดความจริงค่ะกับพี <c oughs> ่ตารักกันค่ะรักกันแล้วยังรักเสมอค่ะมีผลกระป๋องดอกยางที่ต้องโดนที่โบ๊เลยค่ะอ๋อไม่โดนปลดค่ะ แต่กลกลายเป็นว่าทางช่อง8เนี่ยนอกจากไม่ปลดแล้วนะคะให้รีบกลับไปทํางานเร็วขึ้นกว่าเดิมพรุ่งนี้ก็พี่ด้านเราก็จะไปอ่านข่าวตามกปกติค่ะแล้วก็ทางช่องก็โทรมาว่าเป็นยังไงบ้างคือมีการคือคุณด,ด้นเนี่ยจะเป็นคนประสานกับทางช่อง8แล้วก็ทางช่องแปดก็จะมีการโทรคุยตลอดว่าเป็นมายัางไงบ้างเป็นยังไงบ้างพี่นาเป็นยังไงบ้างโอเคไหมก็ไม่ได้มีการตําหนิอะไรมากมายวันนี้เราโชคดีด้วยซ้ำที่เรามาสอนอเพราะว่าเราก็เพิ่งทราบว่าเรามีข้อกล่าวห,หาค่ะก็คือโดนดารา ไม่ไม่พูดแล้วกันเราก็โดนดาราท่านหนึ่งฟ้องมาก่อนหน้าเนี้ยแต่เราไม่รู้เราก็ไม่เคยรู้มาก่อนสรุปเราก็เพิ่งมารู้วันนี้ว่าเรามีมีหมายมีหม่เด้วยีหมายอะไรคเปเรื่องอะไรครับเป็นหมายคือเป็นวิพากษ์วิจารณ์ในอานมีประมาทการในการอ่านข่าวบันเทิงการอ่านข่าวประมาณเนี้ยค่ะก็เป็นเรื่องของพระเอกกับนางเอกประมาณเนี้ยค่ะอันนี้ก็ต้องไม่ทำต่อเดี๋ยวต้องไปขอโทษเขาต่อโอเคขอบคุณคุณผ่า